Thairubik Solve your cube, Solve your life.
สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ 6 ของวิธีการเล่นแบบ Beginner นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆจะต้องจำสูตรเพิ่มอีกสูตรหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งสูตรก็มีดังนี้ครับผม ก่อนอื่นให้หันสีขาวเข้าหาทางเราก่อนนะครับ เข้าหาด้านเรา แล้วก็ ใช้สูตรดังนี้ครับ ขวาขึ้น2ครั้ง ล่างขวา2ครั้ง ขวาขึ้นหัวซ้าย ขวาลงล่างขวา2ครั้ง ขวาขึ้นหัวขวา ขวาขึ้นครับ แล้วก็เมื่อเพื่อนๆใช้สูตรนี้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เมื่อเพื่อนๆได้ สีที่มีชิ้นคอนเหมือนกันอย่างนี้นะครับ เหมือนกัน2ด้านอย่างนี้ เฉพาะที่มีด้านเดียวนะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านอื่นจะยังไม่ตรงกันนะครับ ด้านอื่นจะยังไม่ตรงกัน จะมีแค่ด้านเดียวที่ตรงกัน ให้เป็นเฉพาะกรณีนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ว่า จะเป็นสีเดียวกันหรือเปล่า ให้สนใจแค่2สีตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นแค่ด้านเดียวเท่านั้น แล้วเพื่อนก็หันมันไปทางขวาครับ แล้วก็หันสีขาวเข้าหาเรา นี่ครับ อย่างนี้นะครับ จึงใช้สูตรเมื่อกี้นะครับ ขวาขึ้น2ครั้ง ล่างขวา2ครั้ง ขวาขึ้นหัวซ้าย ขวาลงล่างขวา2ครั้ง ขวาขึ้นหัวขวา ขวาขึ้นครับ เพื่อนก็จะได้แบบนี้ครับ แล้วก็จะต้องใช้ สูตรสุดท้ายต่อไปนะครับ ซึ่งจะได้กล่าวต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ แต่บางครั้งเมื่อเพื่อนๆใช้สูตรนี้ไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆอาจจะได้สีเต็มทุกสีไปเลยก็ มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆที่ไม่เป็นรูบิคสามารถฝึกเล่นรูบิคได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ